ได้เวลากินกุ้ง vip พี่น้อง กุ้งสดๆจากไร่ ล้างด้วยโซดาบ่คาวพี่น้อง อือ อือหือ กุ้งหวาน บ่มีรสคาวกันเลยทีเดียว อีสานพาสวบเสนอครับผมกุ้ง vip ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ส้มๆ อือหือ กินกับมะนาวแว่น อือหือ โอ้ย โพดโพ อือหือ มันช่างอร่อยยังไงอะไรรู้รีบเอ้ย อืม กับมะนาวแว่นนะครับ ได้รสชาติแบบ ส้มหอม หวาน กรอบ เพราะว่าเราไปล้างโซดามันสิกรอบ อือหือ ดูเดี๋ยว กุ้งสดสด ดิ่งดุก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 เลย กินกับสาระแหน่พี่น้อง อืม อือหือ โอ้ย โอ้ยบ่อยากสิพากเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย แซ่บ แซ่บหลาย เนี่ยบักนาว คำนี้เพื่อเธอ อือหือ อีกคำหนึ่งก็เพื่อเธอเหมือนกัน ดูดิ อือหือ อืม แซ่บ